กวินตราผู้รับบทนางถูกเทเธอฮะวาเลนไทน์จะไปไหนไปเรียนหนังสือครับอย่ามามึงมีนัดเมื่อกี้มึงบอกกูว่ามีนัดพี่ก็อยู่กับผัวพี่วีดีวาเลนไทน์อ่ะพี่ไม่อยู่กับผัวพี่ก็ทุกปีมึงต้องอยู่กับกูไหมวาเลนไทน์อ่ะก็หนูสงสารพี่วีนีไม่ใช่ทุกปี วาเลนไทน์จะต้องเทคิวให้มันเพราะว่ามันหนูไม่มีใครเลยพี่พี่ต้องอยู่กับหนูกูเทผัวกูทุกปีการแสดงหนึ่งแต่ปีนี้มึงบอกว่าวาเลนไทน์นี้หนูไม่ว่างนะพี่คือคืออะไรก็ไปเรียนหนังสือไม่ได้เทหนึ่งวันเดี๋ยวกูบอกไี่พึ่งเลย กแฟนนี่ไปเซดูหน้ามันไว้ค่ะเทเก่งที่หนึ่งคุณผู้ชมดูะคนแกงหนึ่งไม่ได้แกงวาเลนไทน์ทุกปีแก้มจะต้องอยู่กับเอ็กทุกปีแต่ปีนี้คืออะไรมาบอกว่าบอกแต่นันเนด้วยวันนี้วันที่สิบสองวันวาเลนไทน์นี้หนูไม่ว่างนะคะพี่เดียวทุกปีกูก็ไม่ว่างกูยังต้องมาอยู่กับมึงเลย กูไม่ได้แสดงกูเร oh, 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 oh. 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 ียวมากเรียวเวิ know, ์มากวันนี้กูบอกเลยทุกคนก็มีสามมงสามีอยู่หนูว่าเออเห็นใจทุกูก็มีสามีมาทุกปีหนูก็เห็นใจไงก็เลยให้ไม่ใช่ไม่ใช่มึงจะพูดอย่างนี้ไม่ได้กูมีสามีของกูมาทุกปีเดี๋ยวพี่จะไปด่งไปแต่แต่แต่อะไรแต่ทุกปีพี่หนูไม่มีใครเลยอะพี่ต้องอยู่กับหนูพี่นั่นพี่นี่กูก็มาอยู่กับมึงเดี๋ยวเข้มแข็งแล้วปีนี้ กูก็จะไปเข้มแข็งเหมันเพื่อนมึงมึงไปไหนกูจะไปด้วยคอยดูนะสิบสี่นี้สิบสี่นี้มันไปไหนแก้มจะไปด้วยเพราะว่าสิบสี่ของแก้มทุกปีแม่งอยู่แก้มทุกปีมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ที่เพิ่งลาค่ะแล้วคิดว่าวันเลนไทนยนี้จะเกิดอะไรขึ้น